สวัสดีค่ะ กวางนะคะ เดี๋ยววันนี้กวางก็จะมารีวิวกระเป๋าแบรนด์ Balenciaga นี่ค่ะ เป็นแบรนด์ที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้ว แต่เป็นรุ่นนี้ค่ะ Balenciaga สีดำ Classic Town Classic Town นะคะ เป็นหมุดรมควันตัวนี้เลย ก็จะมาบอกว่ามันมากับอะไรบ้าง แล้วก็ขนาดเท่าไหร่ สิ่งที่มันมาด้วยวันนี้มีตัวนี้ด้วยเลย เป็น paper bag นะคะ ของมัน แล้วก็มี dust bag เอาไว้เก็บกระเป๋าค่ะว่าเราไม่ได้ใช้ อย่าลืมเก็บใส่ใบนี้กันนะ รู้ไหมเดี๋ยวกระเป๋ามันโทรม นี่ค่ะ เป็นรูดอย่างนี้เอา ส่วนอุปกรณ์ที่มาด้วยนะคะ ก็จะมีตัวนี้ เป็นการ์ดของมัน วันนี้มีตัวนี้ด้วย Balenciaga มันห้อยกระเป๋ามา ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ตัวนี้เลยอย่างที่บอกไว้เป็นชื่อรุ่นแล้วก็สิ่งสำคัญนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ บอกว่าผลิตเมื่อปีอะไร ก็มีตัวนี้ด้วยค่ะ เป็นตัวอย่างหนัง อย่างที่กวางเคยบอกไป คือถ้ามันเกิดรอย scratch หรือว่าจะไปทำสีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะยึดกับฐานเดิมนะคะ แล้วก็สิ่งที่มันมาด้วยทุกครั้งเลย ตัวนี้นี่เป็นสาย cross body นี่นะ แล้วก็ด้านหลัง อย่างนี้ค่ะ นี่ ขนาดของมันนะ เดี๋ยวกวางจะวัดให้ดูก่อน ตัวนี้ ขนาดก้นกระเป๋านะคะ ของมันประมาณสักเกือบเกือบสามสิบห้าเซนได้ ความสูงของกระเป๋าใบนี้เกือบเกือบยี่สิบสามเซน ซิปของกระเป๋าบาลองจะรูดมาตรงกลางได้หรือรูดไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ มันจะเป็นสองซิปสองอันนะคะ แบบอย่างนี้ กระเป๋าใบนี้ข้างในก็จะมี one pocket ที่เป็นซิปปี้กับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เป็น two mini pocket อย่างเงี้ยค่ะ นี่เอาไว้ใส่พวกลิปสติกเศษเงินหรืออะไรประมาณนี้ Balenciaga อย่าลืมนะ ตรงฝั่งที่เป็นซิปปี้นะคะ มีมีอย่างนี้ด้วย เป็นแบรนด์เป็นหนังนะคะ ข้างในก็บอกว่ารุ่นอะไร อย่างนี้ สิ่งสำคัญเลยของบาลองเลย ก็คือกระจกเป็นเอกลักษณ์ของมัน นี่ อยู่ช่องหน้าพอดีเลย นี่นะ ก็คือเป็นแบบนี้ค่ะ ขนาดโอเคดีนะ กระทัดรัดดี นี่กวางจะลองถือสะพายให้ดูค่ะ เป็นอย่างนี้ นี่ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ใครชอบแบรนด์ไหน แล้วก็อยากดูรุ่นอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้ค่ะ หรือไม่ก็ไลน์มาหากวางโดยตรงได้ ยังไงก็ติดตามแล้วก็ฝากกดปุ่ม subscribe สีแดงๆด้วยนะคะ เผื่อถ้าอัปเดตวิดีโออะไรใหม่ๆก็ติดตามดูกันได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ